ก็เป็นลักษณะของทาวน์โฮมสองชั้น ที่ตั้งห่างจากสนามบินใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที คือลักษณะของของตัวอาคารที่มีที่จอดรถกว้างและก็ถนนกว้าง คาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับ ประมาณสิ้นเดือนมิถุนายน
ทาวน์โฮมสองชั้น ตั้งอยู่ติดถนนเทพกระษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เป็นอีกหนึ่งโครงการคุณภาพของการเคหะแห่งชาติ ที่มีจุดเด่นเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ตั้ง อยู่ใจกลางเมืองเลยก็ว่าได้ จะไปภูเก็ตก็ไม่ไกล จะออกไปสนามบินก็ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้น
สถานที่ตั้งอยู่ณพื้นที่ของ เคหะชุมชน ภูเก็ต ก็บริเวณนี้ก็มีทั้งตลาด มีทั้งโลตัส โฮมโปร แล้วก็แมคโครนะแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนเคหะเดิม แล้วก็หมู่บ้านเอื้ออาทร นะฮะแล้วก็ที่ตั้งห่างจากสนามบินสักประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร นะฮะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีถึงสนามบิน
ลักษณะโครงการเป็นอาคารทาวน์โฮมสองชั้น หก อาคาร อาคารละ หก ยูนิตนะครับ แต่ละอาคารถูกจัดวางอย่างลงตัวนะครับ มีสวนสาธารณะไว้พักผ่อนออกกำลังกายอยู่ด้วย
ถนน ส่วนกลางที่นี่นะฮะลักษณะแบบเป็นถนนกว้างอย่างต่ำ แปด เมตร นะฮะมีทั้ง แปด เมตร สิบ เมตร และก็ สิบสอง เมตร แล้วก็มีสวนสาธารณะอยู่ใจกลาง
สำหรับพื้นที่ใช้สอย ชั้นบนก็ประมาณ สามสิบเจ็ด ตารางเมตร ประกอบด้วย สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ ส่วนชั้นล่างขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร เป็นห้องอเนกประสงค์และห้องครัว และก็ หนึ่ง ห้องน้ำครับ ส่วนพื้นที่หน้าบ้านกว้างถึง ห้าจุดห้า เมตร จอดรถได้สบายๆครับ ส่วนความคืบหน้าของการก่อสร้าง ปัจจุบันคืบหน้าแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แหละครับ
ปัจจุบันนี้ ผลงานก่อสร้างนะฮะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเหลืออีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับ ประมาณสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สำหรับท่านที่สนใจทาวน์โฮมคุณภาพบนทำเลที่ดีที่สุดแห่งนี้ ก็สามารถแวะไปเยี่ยมชมได้ที่โครงการ หรือสอบถามได้ตามช่องทางนี้ได้เลยครับ